สวัสดีครับผม วันนี้เห็นหรือยังครับผม
มารับยา
มารับยา <laughs> หลังจากช่วงนี้คือต้องบอกเลยว่าก็คือ amp simulator มีทั้งจำลองทั้งภาคแอมและภาค cab กำลังออกมาใหม่อยู่เรื่อยๆ และมีเขาเรียกว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นเรียกว่า top top เลย น่าจะแพงที่สุดของตอนนี้แล้วด้วย และก็ใหม่ล่าสุดเลยก็ออกมาจริงๆออกมาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า หลายคนจะหาลองยากอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ผมก็จัดมาเลย แล้วพี่หนึ่งก็คุยกับผมมาพักหนึ่งแล้วว่าชอบตัวนี้หลอนตัวนี้มากก็เลย จัดมาป้ายยาพี่หนึ่งซะหน่อย มันคือ UAD Dream 65 ครับผม ก็คือ อะไรวะ Universal Audio อ่ะ เรียกเกือบไม่ถูกแล้ว ชื่อรุ่น Dream 65 ก็คือตัวนี้จะจำลองมาจาก Fender 1965 ก็พวก Deluxe Reverb แล้วก็พวกตระกูล Deluxe อะครับ ใช่ ก็จะเขียนเป็น Dream สเปคเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจริงๆรายละเอียดมันเยอะมากนะ อันนี้มันต่อแอปได้ และในแอปเนี่ยมันสามารถตั้ง cab ตั้งอะไรได้เยอะมาก แต่หลักๆหน้ามันเลยคือเป็นหนึ่งหัวแอมแอมเดียวก็คือ มันจะเป็นแอม Fender แอมเดียวเท่านั้น แล้วก็มีทั้งหมด 3 cab ที่อยู่เป็นสีไฟสีแดง cab แรกก็จะเป็น Greenback คร่าวๆนะ cab ที่ 2 ก็จะเป็น Oxford cab ที่ 3 จะเป็น Electro Voice และก็จะมีโหมดซ้อนเข้าไปอีกเป็นไฟสีเขียว ซึ่ง cab อันนั้นก็จะเป็นโอ้ผมขอดูตำราก่อนลืม แม่งเยอะเหลือเกินโห cab แรกทีเด็ดเลย ให้พี่หนึ่งลองไปคร่าวๆ แล้ว cab แรกเป็น Two Lock 2x12 ครับผม ของไฟสีเขียวนะ แล้ว cab ที่ 2 ก็จะเป็น 1966 4x10 ดอก Fender นะครับผม Super Reverb cab สุดท้ายของไฟสีเขียวจะเป็น 1968 2x12 Twin Reverb นะครับผม เป็น original เหมือนกันวินเทจจะมีทั้งหมด 6 cab แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงคร่าวๆกันนะผม เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ย เอากลับบ้านเลยแล้วกันเลิกไม่ต้องรีวิวแล้วไม่ต้องลองแล้วไปแล้ว
เลิก เออ
แม่ง
อันนี้กินแบ็ค ไฟสีแดงครับผม cab Greenback
ก็คือแคปแรกมันเลย
cab แรกมาเลยอันนี้ผมลองแล้วผมชอบมากรู้สึกและที่ทีเด็ดของไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือ reverb มันโหดแบบ
นะ
ใช้คำว่าโหดสัตว์ คือ reverb โหดมาก
ก็คือถอดฟินไปแล้วตอนนี้ <laughs> ถอดฟินไปแล้วเรียบร้อย
นี่ตายเนี่ย อ่ะจากที่พี่เล่น cab sim มาก็เรียกว่าเยอะมากนะก็ Iridium ก็น่าจะประมาณ3
ใช่
ถึง 4 รอบแล้วก็หลายๆตัว
อืม
ไอตัวนี้มันให้อาการแบบต่างกันยังไง อยากรู้ความรู้สึกว่าแบบตอนนี้รู้สึกยังไงกับการได้ลอง
คือมันอิ่มแล้วหนึ่ง
เออ
คือมันอิ่มแล้วก็แบบคือตอนนี้พี่เหมือนกับอยากหา amp sim ที่มันเสียงแบบเสียงหล่อๆเหมือน plug-in
อ่า
เออรู้สึกเหมือนกับอยากได้ color ที่มันมีความดิจิตอลแต่ว่าเนื้อดีอ่ะอธิบายถูกว่าอธิบาย
อืม ถูกแล้ว
เออ
แล้วก็
บางที amp sim ที่มันอนาล็อกจริงๆอ่ะบางทีรู้สึกมันแห้งไป เหมือนกับเสียงมันแห้งอ่ะ
เออ อ๋อพี่อยากได้ character สมมติว่าอยากได้ character ที่เป็นออกสมมติว่าเป็น Fender อย่างเงี้ยแต่อยากได้มีความดิจิตอลหน่อย
เออ อยากได้แบบมีความแบบ
พอจะ get ละ อ่า
color แบบเออเด้นๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนดีด plug-in เวลาอัดเพลงแล้วแบบเอ้ยมันดูหล่อๆอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องเล่นเยอะแล้ว มันแบบมันฉ่ำไปหมดแล้วอ่ะ
อ่า ค่อนข้างโหดมาก
เออ
งั้นนี้เราเปลี่ยน cab มาเป็น cab EV ดีกว่า
อ่า EV
เลื่อนลงมาเลยพี่
นี่ก็หล่ออยู่นะ
EV 12ลดแหลมลงหน่อย ในเนี้ยมันจะมีทั้ง vibrato แล้วก็มีทั้ง tremolo แล้วก็มี reverb ด้วยมันมีค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เปิดและอาจจะไม่ได้อาจจะลองให้นิดๆหน่อยๆแต่หลักๆคือ แค่ reverb ก็กินขาดละ
reverb มันหล่อมากเลยว่ะ
ใช่ reverb จะเปิดประมาณ 10 ถึง 11 โมงนะไม่เกินเที่ยง อันนี้อยู่โหมด EV นะครับเดี๋ยวฟังไป จะมีปลายที่คมๆนะพี่พอเป็น
เนอะ
EV อ่ะมันจะ สุดสุด นี่แค่2 cab เดี๋ยวเราจะลองอีกสัก cab หนึ่งก็พอละเพราะว่าจริงๆมันมีทั้งหมด6
อืม
cab อ่ะมันจะเยอะมากเลย เมื่อกี้ก็ลองกันประมาณหนึ่งแล้วก็
โอ้หล่อมาก
<laughs> เอา Fender ด้วยใช้ Fender ด้วย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เออ
อิ่มฟิน
เราลองเหล็ก
แล้ว boost มันสามารถแข้งได้อีกนะเนี่ย boost ลองแข้ง
เออเออ
boost มันขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันแบบมีการอาการ clipping นิดนึงนะ ปิด boost นี้ อันนี้คือไม่ได้ on effect อะไรเลยนะ
เออไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเนี่ย มีแค่ตัวนั้นตัวเดียว
เสียงมันเหมือนนี่เลยเนาะ ออกบ็อกเหรอ เออนะ
มันเหมือนการเอาแอม original จริงๆอ่ะแล้วก็ไปผ่านเข้า aux box แล้วก็ record เข้ามา
อืม
ตัวทางแบรนด์เขาก็บอกประมาณนี้เลยบอกว่ามันจะเหมือนแบบ feel ที่เราไปเอาแอมจริงเอามาเสียบเข้า aux box
อืม
แล้วเขาก็เลยประมวลผลเอามาลงในก้อนนี้
โอ้คืออัดเพลงหล่อมากเลยนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือมันตั้งง่ายมากคือไม่มีอะไรเลยมีแค่ทุ้มแหลมนี้
ใช่
เฉยๆเลยโง่ๆเลยคือแบบ reverb ก็มีแค่ knob เดียวมี volume ก็คือ gain ตัว output ก็คือ master volume ง่ายๆ ถ้าเราเปิด volume เกินเที่ยงก็คลิป ก็จะแตกมันก็เป็น overdrive ได้มันแข้งได้แล้วก็
อืม
save preset ได้โอ้คือทำได้ทุกอย่าง
ก็คือเมื่อเช้าบอยทักมาก็คือถ่ายรูปมาแล้วบอกว่าพี่หนึ่งโดนแล้ว <laughs> พี่หนึ่งโดนแน่
โดนจริง ผมเองนี่ก็ต้องโดนเหมือนกัน บอกเลย ชอบมากคือแบบ
ๆนะ
เรามาลอง cab Two Rock กันดีกว่า2x12อันนี้พี่หนึ่งชอบพิเศษเลยกดไปสีเขียวเลยเรา save ไปแล้ววันนี้
เรา save ไว้แล้วเราเอามาจากไอ้นี้ใช่ไหม
นะไฟ นี่โอ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว อันนี้ เราไปดึง preset Factory จากในแอปของเจ้าตัวนี้มานะครับ มันคือ D65 Backup Ribbon นะครับ ตัวที่ใช้อยู่แล้วก็ มาเอาแหลมกับ volume ลง อุ้ย กดไปโดน เอาใหม่ โทษ แล้วก็มา edit แต่งต่อได้เลยครับ จากใน preset เนี่ยมันก็จะมีให้ค่อนข้างแบบเยอะเลยครับ แล้วมันก็จะการที่ต่อแอปนี่สามารถทำให้มันเข้าโหมดสีเขียวได้ด้วย ไปเจอ cab อีก3 cab
อืม
อันนี้ก็มันคือ cab Two Rock ลอง ฟังเสียงครับผม
พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs>
<laughs> ฟิน อ่ะลอง tremolo ดีกว่า
เออ
tremolo เราไปที่ ALT แล้วลองปุ๊บ อ่ะ มาแล้ว
อืม
ปรับแบบไม่รู้เรื่อง
เออ มันต้องเอาสั่นน้อยลงกว่านี้หน่อยไหม
หมุนเลยอันนี้ speed อันนี้ความเยอะความน้อยความสั่นมัน
อันไหน
อันนี้ speed
นี่เหรอ อ๋อโอเค
ง่ายๆไม่มีอะไรมากกลางครึ่งหนึ่งทั้งหมด นั่น speed
อืม
<laughs>
เออดีดีอันไหนมันเป็นเดฟอ่ะ อ๋อโอเค
อันนั้นอะเดฟอัน มันเข้าเพลงนี้ได้ไงวะ เข้าเพลงพ่อได้ไงนะ
<laughs> เออ
อ่ะ งั้นผมสรุปตัวนี้เลยครับผม UAD Dream 65 มันคือแอมซิมที่มีแต่หัว Fender นะครับผมบอกตรงนี้เลยแล้วก็มี ทั้งหมด6 cab สามารถทำ preset ได้แล้วก็ ทำแข้งแอมได้ มี reverb ที่เรียกว่าดีเยี่ยมมี tremolo แล้วก็มี vibrato มันทำได้ทุกอย่างเลยมันทำ four cable ได้แล้วก็ต่อแอปได้ save preset ในแอปได้แล้วก็เหมาะกับใครเหรอสำหรับคนที่
บอกกับพี่นี่แหละ
เหมาะกับใครนะ
หน้าเหมือนอ่ะ บอกกับผมเองครับผม
<laughs> ไม่รอด
เออ
ก็ประมาณนี้ครับผมส่วนรายละเอียดก็ลองสอบถามผมมาเข้ามาได้ครับตัวนี้ก็ราคา 18,900 นะครับผมสนใจก็สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ